ก็คือ 10 วงในที่ได้กลั่นกรองออกมาบอกกับทุกคนนะครับ บางข้อเนี่ยทีมงานก็ยังไม่รู้เลยนะครับ มีคนถามว่าสรุปแท่นที่มีรอยจูบของหลิงกับบ้านมุกอยู่กับใคร อยู่กับโก ก็ไม่ให้ใครเลยนะครับ <laughs> ละเมฆก็กดหัวใจกดสติกเกอร์เข้ามาดีขอบคุณมากทุกคนนะครับ เจอกันอีกทีอังคารหน้านะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้ ของรางวัลพิเศษเป็นของขวัญประจำปีของขวัญสำหรับปีใหม่แบบนี้ที่ bgn Squad จะมอบให้นะครับ เดี๋ยวติดตามโพสต์ใน Facebook ใน YouTube นะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีบ้างในอังคารหน้า ใครที่เป็นสมาชิกแบบรายเดือน ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนเข้ามาดูมีลุ้นรับของรางวัลสำหรับสมาชิกที่เป็น Subscriber ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเช่นเดียวกัน แต่ว่าโอกาสจะน้อยหน่อยนะครับผม แต่เราก็อยากจะแบ่งปันรางวัลพวกนี้ให้กับทุกๆคนนั่นแหละ นะครับ